โอเคนะครับผมก็กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ในช่อง My MAMMOS นะครับผม เมื่อวานผมก็ได้รับรถมาใหม่นะครับเป็น CBR 650R นะครับ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิปแรกนะครับผมที่ผมจะต้องขับรถ CC สูงๆนะครับ CC เยอะๆ ผมก็ ไม่เคยขับรถ CC เยอะๆแบบนี้มาก่อนนะครับผม ครั้งนี้ก็เป็นครั้งแรกนะครับ ที่จะต้อง ขับ รถ CC 650 CC นะครับ แต่ก่อนเคยขับ CC สูงสุดก็จะเป็น Ninja 400 นะครับ 400 cc ก็จะ เป็น รถที่ CC เยอะสุดแล้วที่ผม ขับมานะครับผม เอาออกไม่ได้เลย รถหนักพอสมควรนะครับผม210 กิโลนะครับ <coughs> โอเค ผมเคยขับ CC เยอะสุดก็จะเป็น 400 cc นะครับ แต่ 650 นี้ผมไม่เคยขับเลย ผมก็จะมาลองขับ ครั้งแรกในชีวิตนะครับว่าจะแรงแค่ไหนจะเป็นอย่างไร โอ้เหนื่อย กระจกเราพับไว้แบบนี้นะครับผม รถคันนี้ก็รับมาเมื่อวานนี้ครับ ยังไม่ได้ลองขับเลย ครั้งนี้ก็จะเป็นครั้งแรกนะครับผม ที่ผมจะต้องขับรถ CC เยอะๆนะครับ รถที่ผมใช้ในชีวิตประจำวัน ขับไปทำงานทุกวันก็จะเป็นเนี่ยครับ R15 นะครับผม 150 cc ตัวนี้ก็จะเป็นโฉมปี 2021 นะครับผม ตอนนี้เราก็จะขับไปไม่ไกลนะครับ เราก็จะไปซื้อกับข้าว ปากซอยนะครับผม เดี๋ยวจะมาลองขับให้ดู ความรู้สึก ขับรถ บิ๊กไบค์ครั้งแรกในชีวิตนะครับ ความรู้สึกจะเป็นอย่างไรนะครับเราเปิดกุญแจก่อนนะครับผม โอเค เสียงก็ ไม่ดังมากนะครับ เงียบๆท่อเดิมนะครับเดิมทุกอย่าง แน่นๆเลย ผมเคยขับสูงสุดก็คือ Ninja 400 นะครับ ก็แรงพอสมควร แต่ผมยังไม่เคยขับตัว 650 เลย จะแรงแค่ไหน แล้วก็จะมาทดสอบ ครั้งแรกนะครับผม โอเค ไปกันเลย แล้วก็จะปล่อยให้มันไหลก่อนนะครับ ตอนนี้ก็จะอยู่ที่ 1,200 รอบ ขับแค่เกียร์เดียวก็ เหลือเฟือแล้ว โอเค ตอนนี้เราก็ซื้อกับข้าวเสร็จแล้วนะครับผม กับข้าวจะร่วงไหมเนี่ย ตอนนี้เราก็จะไปเทสรถกันต่อนะครับ เมื่อกี้นี้ขับมาเกียร์เดียวปล่อยไหลมา โอเค เราไปกันต่อ ก็แรงนะครับผม เกียร์เดียวปล่อยไหลเลย ไม่ต้อง บิดคันเร่ง เดี๋ยวเราจะลองเปิดคันเร่งดู โหแรง แรง แรงอยู่นะ เดี๋ยวเราจะขับเกียร์2ครับเกียร์1แรงเกิน โอ้โหโคตรแรงเลย เกียร์3อยากลองออกถนนใหญ่ดูนะครับ เดี๋ยวเราลองออกถนนใหญ่ลองดู ว่าจะไม่ขับไกลแล้วนะ ขับแล้ว สนุกมากเลยมันมือเลยนะครับเดี๋ยวเราต้อง ตีวงเลี้ยวกว้างๆก่อนนะ ตรงนี้ยูเทิร์นเรายังเลี้ยวไม่ชินเลย ผมว่า งานนี้ ข้าวกะเพราของเราน่าจะไม่รอด ยังปล่อยคาร์ดไม่คล่องเลย โอ้โห โคตรแรง แป๊บเดียวเกือบ120ขับมาแป๊บเดียว เครื่องเริ่มอุ่นๆแล้วนะครับผม โอ้ ขนาดเกียร์6 เกียร์6ยังดึงเลย อันนี้ก็เป็น ขับครั้งแรกในชีวิตเลย โคตรมันเลยนะครับทุกคน แรงแรงแรงดี แต่ก่อนผม ขับ R15 แรงนี้ แตกต่างกันลิบลับเลยนะครับผม ความแรงแตกต่างกันแบบลิบลับเลย นิ่มอีกนะครับนิ่มนิ่มดี เราจะยูเทิร์นตรงไหนเนาะทีนี้ รถเยอะจัง เราไปยูเทิร์นข้างหน้าก่อนดีกว่าไม่ยูเทิร์นตรงนี้หรอก ตรงนี้รถเยอะครับ กับข้าวจะปลิว อัตราเร่งแซงนี้แป๊บเดียว เร่งแซงแป๊บเดียวเลยนะครับ กับข้าวเรา คงจะไม่ได้กินหรอกนะ เดี๋ยวเราจะยูเทิร์นตรงนี้เลยนะครับผม เครื่องเริ่มร้อนแล้ว เสียงท่อเงียบเลย คงจะต้อง เปลี่ยนท่อซะแล้ว ยังไม่ชินกับคลัตช์เลยนะครับผม ท่าทางการนั่งนี้ หมอบนะครับหมอบพอสมควรหมอบดี หมอบกว่า R15 เยอะเลย ผมเป็นคน ตัวเล็กนะครับสูง160ประมาณ162 63 เซนติเมตรนะครับผม ครับสบายดีรถไม่หนักเท่าไหร่ ตอนเอียงตอนจอดแล้วเอียงรถน่ะหนักหนักหนักดีพอรถไหลแล้ว ไม่หนักเลย บิดนี้ได้ใจเลยนะครับผม บิดปุ๊บมาปั๊บเลย คนไม่เคยขับบิ๊กไบค์นะครับคนไม่เคยขับรถซีซีเยอะมาก่อน ก็จะ ต่างเลย ต่างกับรถเล็กมากเลย แบบขับสนุกมากเลยนะครับผม การขับนี้ ผมว่า เมื่อยนะ เมื่อยกว่า R15 ตัวเก่าผมเลยนะ R15 ของผมจะเป็นโฉมเก่านะครับผม ผมว่า ขับ R15 นี้ยังสบายกว่า แต่คันนี้ถ้าคนซ้อนนี้น่าจะสบายนะครับผม แต่ R15 คนซ้อนนี้ลำบากเลย